สิพามาเบิ่งอย่างนี้จ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ โอ้โหเห็ดฟางจ้ะพี่น้อง สีดอกนะจ้ะ อืม ได้เก็บอีหลีจ้ะพี่น้องอ๋ออยู่ข้างบ้านนี่เราจะเห็ดฟาง เป็นกองฟางนะจ๊ะพี่น้อง เนี่ย อยู่ใกล้ๆกันกับป่ายางนาแอ้วนะจ๊ะ อืม งามค่ะ ห้าดอกจ้ะพี่น้อง เอาไปเจียวตืมกันกับ เห็ดปวกนะจ๊ะ พอเอาทุ่งเท้าเอาไว้เป็นเชื้อจ้ะ โอ้ยขึ้นเป็นเงาเลย เงาเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดฟางธรรมชาตินะจ๊ะ ดอกบักใหญ่จ้ะพี่น้อง เบิดเลย ห้าดอกจ้ะ จีเจลใส่กับเห็ดปวกจ้าพี่น้อง หอมนะจ๊ะ เห็ดฟางธรรมชาติจ้ะ จีเจลนะจ๊ะ เห็ดฟางหอมๆเลยจ้ะพี่น้อง อืมตีเห็ดธรรมชาติจ้ะมื้อเนี่ย เห็ดปวกจีเรียบร้อยนะจ้า แซ่บๆกินกับต้มหน่อไม้จ้ามื้อเนี่ยพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า